กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังและก็รับชมอยู่นะครับ วันนี้เราจะตามรอยของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จะมานำเสนอหัวข้อ ปาฏิหาริย์เกิดจากการสวดมนต์นะโม เมื่อเอ่ยถึงบทสวดมนต์นะโม เราท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกัน หมายถึงบทสวดมนต์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งเป็นบทสวดมนต์แสดงถึงความเคารพ ความนอบน้อมแด่องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของสัตว์โลก เป็นบทสวดมนต์ของชาวพุทธทุกคน สวดได้คล่องปาก แม้กระทั่งเด็กอนุบาลก็ตาม ถือเป็นบทสวดมนต์พื้นฐานสำหรับชาวพุทธ อาจกล่าวได้ว่า ถ้าใครสวดมนต์บทนี้ไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นชาวพุทธที่เชยมากๆ หรือเป็นชาวพุทธที่ห่างไกลพระศาสนาเอามากๆ หรือจะกล่าวได้ว่าเป็นชาวพุทธที่ใช้ไม่ได้เลยทีเดียว หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้อธิบายถึงความหมายอันลึกซึ้งของคำว่านะโม เอาไว้ในหนังสือ นะหมายถึงธาตุน้ำ เป็นธาตุที่มีมาจากมารดา โมหมายถึงธาตุดิน เป็นธาตุที่ได้จากบิดา ซึ่งธาตุทั้งสองนั้นถือเป็นธาตุที่เกิดจากร่างกาย จากนั้นธาตุไฟกับธาตุลมจึงค่อยเข้ามาประสานทีหลัง นะโมจึงหมายถึงร่างกายของเรา และเมื่อนำเอาพยัญชนะตัวนอ กับตัวมอ สลับกันจากคำว่านะโมกลายเป็นโมนะ โมโน ซึ่งแปลว่าจิตใจหรือดวงจิตนั่นเอง เมื่อนำเอานะโมเป็นธาตุที่ทำให้ร่างกายกับโมนะคือจิตใจกับดวงจิตประกอบเข้าด้วยกันแล้ว จะได้เท่ากับหนึ่งชีวิต เพราะชีวิตของคนเราประกอบด้วยธาตุสองอย่าง คือร่างกายและจิตใจ ฉะนั้นคำว่านะโม ตามความหมายของหลวงปู่มั่น จึงหมายถึงตัวเราอันประกอบไปด้วยร่างกายและจิตวิญญาณ และเมื่อใดก็ตามที่เรากล่าวคำว่านะโม เพื่อแสดงถึงความเคารพหรือนอบน้อมต่อสิ่งใด นั่นหมายถึงตัวเราเอาชีวิตอันประกอบด้วยร่างกายและจิตใจและจิตวิญญาณ แสดงถึงความเคารพต่อสิ่งนั้น ดังนั้นทุกครั้งที่เราสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จึงเท่ากับเราแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าหมดทั้งตัวและหัวใจ ให้ความเคารพด้วยชีวิตและจิตวิญญาณ อันหนึ่ง ในการสวดมนต์ในแต่ละครั้งนั้นเรานิยมสวดกัน3จบ ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นการสวดเน้นย้ำความเคารพในพระพุทธเจ้า หรือแสดงความจริงใจต่อพระพุทธเจ้าให้แนบแน่นแฟ้นนั่นเอง 2. เพื่อแสดงความเคารพของพระพุทธเจ้า3ประการ คือพระกรุณาธิคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระปัญญาคุณ ซึ่งคุณธรรมของพระพุทธเจ้านั้นมีมากมายหลายประการ แต่เมื่อโดยย่อแล้ว ก็จัดรวมลงในพระคุณทั้ง3นั่นเอง 3. เพื่อแสดงถึงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า3ประเภท พระพุทธเจ้าที่ทรงอุบัติขึ้นในโลก ในอดีตกาลที่ผ่านมา มีจำนวนไม่น้อยมากมายเป็นหมื่นเป็นแสน ในบทสวดมนต์